โอเค กลับมาพร้อมกับโอไฟ
ในช่วง
ในช่วง What the Fight ที่หายไปกินนานแค่ไหนอะ
น่ะมุกนี้อีกแล้วเฮีย
ไปได้รีบรีบเล่นเดี๋ยวหมดเวลา
อืมมาเดี๋ยวมาเริ่มทอยเต่าเลย
ฮะ
ห้า
ห้า
เย้ยหลุด
ลงหมดเลย
ตรงนี้ก็มีไอ้ชาย
โอ้ยมาผมย้อนมา
อ่ะพอน ย้อนใหม่
สี่
สี่สลับ
เดอะแวนการ์ด
แวนการ์ดลอตเต้
หนูน้อยหญิงส่งความแห่งแสงออโรรา
ไอ้สังขวาน
เป็นการเจอกันระหว่าง
สัตว์เขาแล้วก็โคคุก
แมกโนเลีย
ไปเลย
มาสู้กันอย่างสนุกสนานดีกว่า
จัวทำนั้นสนุกคนเดียวไป ไลฟ์และจบเทิร์น
วัตชิโนเทิร์นดรอไรสกิลทำงาน
เดี๋ยว
ค้นหา
บวกเขาก็ได้นะจริง
แล้วแต่
โอเค บนมือมันมีคุกอยู่ <laughs> บนมือมันมีคุกอยู่
แข็งแกร่งไงล่ะ
จั่วการ์ดหนึ่งใบด้วยสกิลตัวเริ่ม
โอ้ไม่เกินมือจัด
จากนั้นสกิลของแวนการ์ด ค้นหาการ์ดที่ชื่อว่าคุกหนึ่งใบ
ไอ้นี่นี่เล่นจิตวิทยา
ไอ้นี่
เหลี่ยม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 
เหลี่ยมเหลี่ยมมาเหลี่ยมมาเหลี่ยมคุณเหลี่ยมมา
อ๋อเหลี่ยมยังไงเหรอ
เหลี่ยมเหลี่ยมไม่สับกอง
เออ
อ่าโอเค
เออ
จัดครับวันนี้มันเหลี่ยมครับ
Call Perfect Guard
กระทืบไหมครับ
โอ้โหย
เลสติดตั้งคุก
ลงทุนอะ
ลงทุน
สกิล
โซชาร์จสาม
มากอะ
ทำงาน โซชาร์จสาม
สวยๆดิพี่
หนึ่ง
ชิ
ขี่ขี่
คีคี
ฮิว
โจมตีใส่แวนการ์ด
อืมชาร์จสามมายังติดเลย
รับ
Drive Check Critical Trigger
โอ้ยยังจะออก
โอ้ย
ให้ผลทั้งหมดตกกับแวนการ์ด
อีกอะ
คีกี่ใบวะเนี่ย
มีสิบหกหยอก
จบเทิร์น
เดี๋ยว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 
คีสิบหกเลยเหรอพี่ก็เก่งเกิน
หยอกหยอก
ไป
ใจเย็น ผิดกฎละ
ทิกซ้ำได้แปลกเยเกียใส่สิบหก
ก็บอกก็บอกไม่เกินห้ามแปดไงเรา
ไลท์ สกิล
เออ
ใส่สิบหก
สองดูท็อปเด็ก
เออ ก็ไม่ได้ผิดดีกว่าหยอก
ท็อปคอ
พอ
อยู่
แข็งแกร่ง คุณเล่นเป็นแล้ว
อย่างน้อยก็บูทได้
โจมตีตั้งสิบห้าเลยนะ อืม ไม่ป้องกัน
ไม่มีเทค
Damage check
โอ
จบเถอะ
อ้าว
้ย
ไฟฟ้า
จุกจุกจุก จุก
Stand and draw
ผมยังไม่ใส่ถุงมือครับ
เอออืม ไรสกิลทำงาน ขอแรกจับกลุ่มการ์ดบนมือของคุณหนึ่งใบด้วย
มือ
จับมือเนาะเอาไป
ถ้าอยากได้คืนคุณต้องจ่ายค่าซังเตก่อนนะ
เออ เอาไว้ตรงนี้
ตอนนี้ก็นอนกินข้าวแดงอยู่แล้ว
โจมตีด้วยแวนการ์ด
มันบ่เห็น
พลังโจมตีคือหนึ่งหมื่นหกพันเขา call Perfect Guard มาแล้วนะ
รับ
Drive Check
จะขอมาทำไมล่ะ
Draw Trigger
โอ้
ก็ทำไมขอก็มีไม่มีการให้เลนไงล่ะ
มันไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอเช่นทิกเกอร์อย่างเงี้ย
จบ turn
มันคง
ถ้ามีเขาคงลงไปแล้วแหละ
ไม่มือก็ลอยพีจีนะ
นั่นน่ะสิ
น่า น่าจะรวยแหละ
ใครจะเลยพี่จีว่าน่ะ
คนพี่ครับ
พูดอย่างนี้ขอสักหมัด
มาแล้ว
ไลฟ์เป็นแมกโดเรีย
ฮะ
สกิล
มาแล้วฮะ
โซบลัส
ท็อปสวยๆ โป๊ะ
โอ้
โอเวอร์ทริกเกอร์
อ๋อ
เชี่ยเอ้ย
เขาต้องมีการ์ดชุบแน่เลย
สวยจริง ๆ
จะว่าไหมถ้าหัวแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก
ตี van
เออเออเออ ไม่ป้องกัน
critical trigger
โอ้ยโอ้ย
โดน
ไม่มี trigger
อ่า
สองแดมไม่มีทิกเกอร์
อะโอเค เห็นละ
เข้าป่ะ
เข้าเพราะเจอเจอขี้
โอเคโอเค
ช่วยฉันที ตัวตลกลูกอม
จบ turn
ตะกี้กะ
เดี๋ยวนะ
หมื่นห้าไม่ใช่เหรอ
ใช่ขอโทษที
ไม่ห้า
ไปเลย
อ่าโอเค จบ turn
อันนี้ก็ห้าบาทนะ
อ๋อ ขอโทษที
เออวะ
ชินจากภาควีอ่ะ
โอ้ย
เกณฑ์หนึ่งการหมื่น
ชินจากภาควีแบบนี้ได้ไหมอะ
อ่าได้แล้วได้แล้วได้
ได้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 
ชิวบวกห้าพัน
การหมื่นแล้วเอ้ย
ต่างฉันแล้วนะ
พลาดสองรอบ
ใช่ไว้ขับไปเกรดสาม
อันนี้พลาดกี่รอบวะเนี่ย
นิดนึง
ไร เจ้าหญิงแสงออโรราเซรัสไว้ ขออนุญาตจับตัวนายนะ
ไปแข่งงานนี่คือโดนแต่ตั้งแต่รอบรอบแรกอะนะ
เดี๋ยวจับโอเวอร์ จับมังกรตัวเท่าควายแล้วเข้าคุก
กลับเลยมากรศักดิ์สิทธิ์กูอะ
skill ทำงาน
ง่า
ขออนุญาตจับกลุ่ม rear guard ของคุณทั้งหมด
เอาไปเลยครับไอ้ไอ้สองเนี้ยเอาไปเลย
ถ้าอยากได้คืนคุณต้องจ่าย cost นะ
โอ้ยไม่ต้องห่วงในนี้มันใช้มันใช้บัสน้อย แถมที่อยู่แถมที่อยู่ในคุกได้ของดีซะด้วย
อย่างนี้นี่เอง ไม่ใช่สิห้ามใช้เซโคเรีย
ไอ้ยี่ขี้โม้ยตายอะ
ไอ้ดีคีโมยไป
มีสามใบแล้ววงวงได้
เอาลูกเต่ามาของนี่แล้ว
ไม่ได้ ถ้าใช้ไซโคเรียแล้วก็
ขอคอไปเถอะพี่
โอเค ขอ top card มาล็อกด้วยไม่
โซบาร์หนึ่ง
ขอ top card มาเข้าคุก
เฮ้ย ได้เช็ค
บวกห้าพันด้วย มีการ์ดเข้าคุก
ได้เช็คโชว์ปัง
สองใบ โห
โจมตี มี skill Triple Drive Power เพิ่มขึ้น 10,000
แสงถูด
รับเลย
กระจก แม่ง
Triple Drive First Check
โบบาไม้
Second Check Critical Trigger
โอ้โห
โอ้ยจะออกอ่ะ
ส่ง Critical ให้ Vanguard
ลงในโอเวอร์ที่ตายนะ
พลังให้ rear guard
โอเวอร์
ใจเย็น ใจเย็นจะตายยังไม่ขิดตอนนี้
อาเลีย
รอ trigger
อืม
โจมตีด้วย
อืมได้หมื่นได้หมื่น
rear guard
เท่าไหร่นับไป
สองหมื่นห้าพัน
การ์ด
จบ turn
ขึ้นสามก็ห้าแดมกันแล้ว
จบจ้า โอ้ย กระซวกกระซวก
แม็กเลยเอลเดอร์แย่แล้ว
เอลเดอร์
เยี่ยมยังไม่ติด
สักป้าบอะ
ตอนอะไรชิบหาย
เยี่ยเว้ย
skill เอลเดอร์
เอ๊ะ
ไอ้
คอเกณฑ์หนึ่งเหรอ บอกเทคด้วยดิ
ไอ้
คอจาก soul คอการ์ดหนึ่งไปจาก soul
มา
ไอ้หน้าเด๋อ
แล้วก็ถ้าให้เดานายใช้ order card ควบแน่นหน้าวิญญาณหรือเปล่า
ขอของคืน
หนึ่งซีบี
ไม่ใช้ด้วย
กันคุก
ตัวนี้บวกหมื่นมาลง
ได้
โป๊ะแล้วก็เอลเดอร์ใช่ไหม ทุกตัวห้าห้าพัน
เอลเดอร์ทั้งบอร์ดบวกห้าพัน
แต่ van ไม่บวกใช่ไหม
โอ้ย
บวกแวนไม่บวกแวนไม่บวก
แหวนไม่บวกจ้า
พี่วางเอง
เคยเล่นอยู่ในออนไลน์อ่ะ
มาช่วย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 
เขาให้ van บวกด้วยอ่ะ
ชึบชึบ
โกงโกงโกง
ไม่
โกงโกง
โอเค
มันบอก
ทั้งบอร์ดเลยใช่ไหม
ใช่ ทั้งบอร์ด
มันมันบอกว่าเรียกการทั้งหมด ได้รับสามารถเสพกำลังได้ unit และ unit ตัวนั้นบวกห้าพันมันบอก
อืม
มันบอกตั้งแต่แรกว่า rear guard ทั้งหมด
แล้วก็อย่ามาเนียนว่าเอาเกรดหนึ่งเอาเกรดศูนย์สิบนะเว้ย มันให้ได้เกรดเกรดสอง
ฤดูเก็บเกี่ยวครับถอยหลังบวกห้าพัน
โอ้ย ปัดปัดปัดยังไม่ช่วยเลยอยู่ไกล
นั่นหมื่นห้า
เอาล่ะบวกหมื่นไปแล้วล่ะ
นั่นบวกอีกห้าพันด้วย skill ก็เป็นหมื่นหนึ่งนี่นาใช่ไหม
แค่แถวหลัง
มันบวกหมดเลยไม่ใช่เหรอ
ดูเก็บเกี่ยวนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ skill van อ่ะ
ไม่เก็บ
ก็นี่ไงบวกแล้วนี่นี่
skill van บอกให้แล้ว
อ๋อ เข้ามาเลย
เอลเดอร์ตี van
พลังของเกสีมีที่บนไร
อืม
เนาขานั้นไม่มีทางได้แล้วล่ะทางเนี้ยเนาแต่ต้นเกมยันท้ายเกมอะ
อืม
โอเวอร์มาก็เน่าแล้วจริง
อืม
โอ้ยขอ ตอนนี้ไปอยู่ซัมเตแล้ว
ไม่เป็นไรสเตย์ไม่เป็นไร
น่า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 อุ้ยกาดเว้ย
เฮ้ย
สองได้
กล้องตีเท่าไหร่
ตีแค่หมื่นสาม
สิบสาม
สองได้
สองได้ไหม
เฮ้ย
ไม่มี trigger
ดูดูเก็บเกี่ยว
ไม่มี trigger
อืม
หมี
ไม่มี trigger
โอ้โหย
เฮียขี้ใบเดียวหยุดหมดเลย
เน่าไหน
หยุดหยุดแหวนตี
ปกติ
แข็งแกร่ง
ตีเมื่อตีบวกห้าพัน
เออ แต่ไม่เป็นไรเรามีเวฟ
บตีบวกห้าพัน
เป็นสิบเก้าสินะ
ไม่ไม่ไม่ต้องปัดก็ได้ไม่ต้องปัดหรอก
ปัดปัดไปเถอะ
มาสิบเก้า
ป้องกัน intercept
อืม
อะ ตีบวกอีกห้าพัน
เหมือนเดิมสิบเก้า
โจมตีสาม
สิบเก้า
wave ป้องกัน
ตีบวกอีกห้าพัน
โอ้โหลูกเต่าหมุนละ
อืม
Take over
ไอ้นนไอ้นนเขาบอกว่าอะไร
กิวสโนกิล่าตีด้วยพลังเท่าไหร่
ฮะกุสโนกุสโนล่าสองหมื่น
งั้นไม่ป้องกัน damage check
เฮ้ยใบเดียวใน้นี้
โอ ย
กุสโนล่าตี van skill blast หนึ่งเลือก rear guard หนึ่งใบ ตัวนี้พลังเพิ่มขึ้น
มันก๊อปหรือมันเพิ่ม
คูณสองอะ
พลังเพิ่มขึ้นคูณสองตัวนี้พลังคูณ
อ๋อ มันเยอะมันทำให้
คูณสอง
คือได้พลังของกิวสโนกิล่าไปไม่ใช่เหรอ หรือว่า
อ๋อเออได้เออพพลังของกิโนกิล่า
อ้าว
สรุป
ก็บวกบวกสองหมื่น
ก็คือเอาพลังตัวเนี้ยให้ตัวนี้ด้วย
อ๋อ
เท่ากับไอ้ตัวเนี้ยมันยืน
สองหมื่น
สองหมื่น
ก็โยนให้ rear guard อีกสองหมื่น
อ่า
yes
บวกสองหมื่น
เออ ชื่อป้องกันฉันที เจ้าหญิง
เออ
โอเค อยู่สองหมื่นแปดต่อสองหมื่น
ไม่ป้องกัน
ตีแวน
อ่าเนี่ยโคตรแรง
จบ turn
มีแต่ของดีหล่น
อืมมองไม่เห็นแดมเลย อ๋อ เห็นละ
ไรเจ้าหญิงผู้โหดร้ายแห่งออโรราเซลัสเพียวไร
มาละ
โอ้โห
ถ้าจับกลุ่มนายได้ทุกอย่างก็จะจบ skill ทำงาน
โอ้ ไลได้โหดมากกล้องสั่นเลย
ชูการชูการูน
อืม
ขอการ์ดบนมือสองใบ rear guard สองใบ และการ์ดใน soul สองใบ
ไม่ถึง
มือสอง
ใช่ rear guard สอง
มือสองเรียสองโซสอง
ทีนี้ก็สูญเสีย skill ที่โจมตีได้ไป call skill ทำงาน ขอจับกุม unit แถวหน้าของนาย
เอาไปเลย
เป็นเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวค่อยนับทีเดียวก็ได้
ปึ๊บ อืม เดี๋ยวค่อยนับทีนะ
แต่ว่ามึงจะนับเผื่อแบบปัดเศษหน่อยก็ได้นะ แล้วแต่
ลงมาทำอะไรเสร็จก่อน
call
ค่อยนะ ค่อยนะตอนเริ่ม battle ก็ได้โอเค
ใช้งาน skill ขอจับกุม ไหนคนนั้น
ได้จั่วด้วย
ตัวมัน ตัวนี้บวกห้าพัน
ไม่ไม่พี่ได้จุด call อืม มีกี่ใบแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบใบพอดีเลย
โอ้ บวกเท่าไหร่สองหมื่นปะหรือสองห้าปะสองห้าปะ
unit มือแถวหน้าบวกสองหมื่นห้าพัน
ลองนับดิสองทุกๆสองใบบวกห้าพันอ่ะ กูไม่รู้
ใช่ สองใบบวกห้าพัน
นับให้ห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่ห้า
ยี่ห้าบวกคิ
unit แถวหน้าบวกสองหมื่นห้าพันและบวกหนึ่ง
และบวกคริ
critical
เชียร์ได้โอ้ยงานเข้าเลย
skill ตัวนี้ทำงาน
สวยนะเว้ย
Power บวกห้าพันโจมตีด้วยเซราเพียวไว้ ทีนี้ถ้าจับกลุ่มได้ได้ฉันก็จะชนะ ขออนุญาตจับกุม
มาละ โคตรแรง
อืม
รับ
โอ้
โอ้
Triple Drive
โหสองคีย์แล้วนะ
จะมี Over Trigger หรือเปล่า
พีจี
Front Trigger
โอเวอร์ไหม
แล้วก็ไม่มี Trigger ก็ไม่มีไม่ได้ Trigger
เออ เออ ตาย
ทัตตา
ทำไมเกมนี้ไวจัง
กี่นาทีเนี่ย
สิบเอ็ดนาที